ให้หน้าขาวไวๆเนี่ยนะฮะ เวลาล้างเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอเขาจะให้ใช้เป็นพวกเป็นสบู่นะฮะ
อืม
ในอเมริกาก็ในยุโรปเนี่ยเวลาล้างหน้าเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นสบู่ล้างหน้ากันหมดเขาจะไม่ใช้โฟมล้างหน้าเพราะโฟมล้างหน้าเนี่ยมันมีสารสกัดตัวหนึ่งที่เขาใส่เพิ่มเข้าไปนั่นก็คือโซดาไฟ
ครับ อืม
นะฮะตัวนิต้าตัวนี้กลิ่นจะเป็นผลไม้เป็นแอปเปิลเขียว มันมีสารสกัดจากแอปเปิลเขียวนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เป็นสารสกัดที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะเข้าไปชำระล้างแล้วก็ detox detox คือการชำระล้างผิวของเราเนี่ยนะฮะที่มันมีสารพิษตกค้างสารพิษเหล่านี้เนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรบ้างเช่นนะฮะสิว
อืม
หนองแล้วก็พวกอ่าเขาเรียกว่าสารที่มันจะเป็นอันตรายที่มันจะไปสะสมให้กับเราภายในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันไปอุดตันเอาไว้อยู่ใต้ผิวตัวนี้จะชำระล้างได้อย่างหมดจด
ไปอุดตันเอาไว้ ครับ
หลายคนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าฟังแล้วเนี่ยสบู่ตัวนี้ถ้าพูดถึงสรรพคุณแล้วเนี่ย ต้องแพงแน่เลย
อืม
พี่บอกเลยว่าไม่แพง
ครับ
นะฮะแล้วก็วิธีการผลงผลิต หอมมากวิธีการผลงผลิตเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
แล้วก็ผ่านการผลิตแล้วก็ผ่านการวิจัยมาจากโรงงานอย่างเขาบอกว่าดีเยี่ยมมากๆ
ครับ
ขนาดถือเฉยๆยังหอมเลยนะฮะตัวนี้ก็ใช้ได้อย่างเป็นประจำทุกวันแล้วก็อย่างต่อเนื่องและพิเศษตรงไหนรู้ไหม
อืม ตรงไหนแม่
ไม่ใช่แต่แต่ล้างหน้าอย่างเดียวสามารถที่จะฟอกกายได้ด้วย
อ่า
คนที่มีสิวที่หลัง
อืม
คนที่มีปัญหาผดผื่นสามารถใช้สบู่ยี่ห้อนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสกัดจากแอปเปิลเขียว
ครับ
และอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมนะเป็นตัวครีมนะฮะเป็นนิต้า Brightening นะฮะเพิ่มความขาวให้กับผิวเพิ่มความใสเพิ่มความเขาเรียกวาวให้กับผิวเหมือนผิวของเราเป็นสาวเกาหลีเลยคุณผู้ชม
อ่า อ่า
ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คุณจะใช้ตัวไหนมาก่อนไม่ว่ากันตัวนี้บำรุงก่อนนอนหรือว่าก่อนที่คุณจะแต่งหน้าได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยว
อืม ลองขอนิดหนึ่งนะ
ทดทดสอบน้องโอมนะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเรานะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าจะไปฟื้นฟูผิวของคุณเนี่ยที่มีปัญหาต่างๆให้มีการเขาเรียกว่าปรับสภาพผิว
อืมกลิ่นหอมมาก
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใบหน้าหมองคล้ำดำๆนะฮะแล้วก็มีสิวอักเสบ
อืม
แล้วก็มีอาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะ
อืม